เอาโอเคสวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับช่อง TCT Channel นะฮะวันนี้เราจะมาสอนแม่บ้านขับรถนะครับแต่เป็นเกียร์ออโต้นะเขา เคยหัดขับมาแล้วเมื่อหลายปีที่แล้วนะฮะแต่จะมารื้อฟื้นพื้นฐานก่อนเอาโอเคเธอ ขาประจำแล้วใช่ไหม เวลาจับพวงมาลัยจับข้างบนไม่ต้องจับข้างล่าง
นี่ใช่ไหม
เอาถนัดก็ได้หนึ่งข้างนะครับทีนี้ เกียร์ออโต้เนี่ยเราพยายามอย่าใช้ขาสองข้างในการขับให้ใช้แค่ขาข้างเดียวก็คือขาข้างขวา ไหนลองเหยียบคันเร่งสิลองเหยียบก่อน หนักไปเบากว่านี้หน่อย ให้ค่อยๆออกนะค่อยๆแตะคันเร่งไปเรื่อยๆแล้วมันจะไปเอง
มันต้องลองทำดูก่อนว่าคันเร่งตื้อๆเบาขนาดไหน
นะ ทีนี้ เดี๋ยวรู้ เปลี่ยนเท้าขวามาแตะที่เบรก ไม่ต้องมองที่มองทำไมฮะ
ไม่ก็ยังดูอยู่อย่าเพิ่งสิโอเค
ลองสลับขากันสิซ้ายขวาเนี่ยสลับคันเร่งเบรกคันเร่งเบรกคันเร่งเบรกโอเคหรือยัง
เนี่ย
ถ้าโอเคแล้วเหยียบเบรก เหยียบเบรก
อ่ะฮะ
เอามือมา กำที่ตรงนี้
อือฮึ
เกียร์กดลงมาที่ D
กดก่อนนะ
กดแล้วดี เหยียบคันเร่งหรือยังเหยียบเบรกยัง
เหยียบแล้วเหยียบแล้ว
เหยียบD L แล้วเลน N โอเค
อ่ะ <laughs>
แรงเหลือเกินกด
แล้ว
ทีนี้ เหยียบเบรกไว้อยู่
เหยียบอยู่นะโอเค
กดเบรกมือลง ค่อยๆปล่อยเบรก
อ่า
แล้วค่อยๆแตะคันเร่งเบา
อ่าฮะ
ๆแตะคันเร่งเบาๆนะ ค่อยๆเอาให้ตรงก่อน
อือฮึ
เอาให้ตรงทางตรงทาง ซ้ายนิดนึงจะไปขวาทำไม ค่อยๆเพิ่มความเร็ว ไม่เป็นไรกดเหยียบเลยเหยียบได้เลย ค่อยๆเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวได้เลยนะ
เลี้ยวได้เลยพวงมาลัย power เลี้ยวได้เลย ไม่เห็นจะดุตรงไหนเลย
แล้วยังไงก็ทำไมต่อ
เปลี่ยนบ้างเป็นทางซ้าย
ไม่ถนัดบอกเลยว่าไม่ถนัดเลยทางซ้ายอ่ะ
เป็นทุกคนเป็นทุกคนไม่ถนัดเลี้ยวซ้ายนี่เป็นทุกคน
เนี่ยไม่ถนัดจริงๆนะ
ทีนี้ดูพวงมาลัยให้ดี
อ่าฮะ
ยังไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบรก
รู้
เลี้ยวหัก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 
เนี่ยแหละมันไม่ถนัดอ่ะซ้ายอ่ะ
ปล่อย นี่อย่างนี้เหยียบไปสิปล่อยคันเร่งอ่ะ
เหยียบแล้ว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 
เนี่ยเธอปล่อยคันเร่งรู้เลยเหยียบปุ๊บแล้วปึ้งรถมันยวบเนี่ยแปลว่าปล่อยคันเร่งแล้ว อ้าวเดี๋ยวเราจะเข้าช่องไหนดีปล่อยคันเร่ง ปล่อยคันเร่ง
เหยียบแล้วนะคะ
โอเคเห็นช่องหน้าใช่ไหมดูที่เลี้ยวนะพี่ชิดขวามันจะเลี้ยวซ้ายอ่ะ แล้วฮะ ช้าๆเนี่ยแล้วก็ค่อยๆคืนเบรกสิ ค่อยๆเบรก เบรกช้าๆค่อยๆเบรก อย่าให้แบบกึกหัวทิ่มนะค่อยๆเบรก ชึบ แต่นี้จะจอดพอเราจอดปุ๊บนะสิ่งที่ต้องทำอย่างแรกเหยียบเบรกเอาไว้
อ่ะ เหยียบแล้วค่ะ
เหยียบไฟยังไหลอยู่อะ
เหยียบแล้วเหยียบ
เหยียบปุ๊บเข้าเกียร์อะไรครับ
เกียร์อะไรอะ
มันมี P กับ
P
N
N ใช่ไหม
หนูไม่ต้องมองตรงนี้นะหนูมองตรงหน้าปัดมันจะมีบอกเลยว่าเข้าเลขอะไรเนี่ยสมมติว่าเข้า N ปุ๊บเห็นไหมเปลี่ยนเป็นตัว N แล้วตอนนี้ยังเป็นตัว D อยู่ อ่ะลองเข้าสิเหยียบเบรกไว้นะ
อ่ะนี่ R
R เกียร์ถอย
N
N คือเกียร์ว่าง อ่ะลองปล่
แล้วถ้า P อ่ะ
อยเบรกสิ เห็นไหมรถไม่ไปไหนแล้วแต่ N มันยังขยับได้
ใช่
แต่ถ้าเกียร์ P เข้าไปปุ๊บล็อก เข็นรถไม่ได้ ในนั้นอันนั้นใช้ในกรณีที่เราจอดและจอดสนิทคือเราจะดับเครื่องแล้วจอด นะใช้ P แต่ถ้าเกิดติดไฟแดงหรืออะไรเงี้ยใช้ N นะใช้ N อ่ะ โอเค เดินหน้า
เหยียบใช่
ไม่ต้องแลบไม่ต้องผีริมฝีปากแห้งไม่ต้องเลียปาก
<laughs> แห้งหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยว
ค่อยๆตรง หักขวา
แห้งหมดแล้วปากอะ
เอาละนะอย่าคันเร่งไปเติมคันเร่งไป ทุกคนเดี๋ยวต่อไปผมจะให้เขาลงไปขับเองแล้วนะ
เด็กแล้วครับ
จะจอดรถละ เข้าเกียร์อะไร
เอ้ยไม่ใช่
ดู
ใช่ปะ N
N คือจอดเฉยๆ
R
P แล้วทำไงต่อเบรกมือ
R P เบรกมือ
ดึงเบรกมือ
อันเดียว ใช่ไหม
ปล่อยคันเร่งปล่อยเบรก อันนี้คือจอดและเต็มที่
โอ้ยเย็นหมดแล้ว
ต่อไปนะพี่จะไม่อยู่ในรถแล้ว
เฮ้ย
พี่จะไม่อยู่ในรถแล้วอ่ะพี่จะตั้ง
พี่โทรศัพท์หาด้วย
ไม่โทรมันจะโทรศัพท์หา
เอ้ยโทรด้วยสิ
ไม่ได้ถ้าโทรปุ๊บเธอจะมีสมาธิอยู่แค่แต่โทรศัพท์อย่างเดียว
ไม่
bye bye นะ เริ่มจากออกตัว ออกตัวทำไงก่อนจะออกตัว
แต่เบรก
เหยียบเบรกเหยียบเบรกเอาเบรกมือออก
แต่เบรก
เข้าเกียร์อะไร
ดี
ดี ดูที่หน้าปัด bye bye ไปเลย ดูซิมันจะรอดไหม <laughs> เออ <laughs> อันนี้หัดให้เขาขับรถนะขับรถอันนี้เป็นเกียร์ออโต้มันขับง่ายอยู่แล้วถ้าเจอเกียร์กระปุกนะ วันนี้ยังไม่ได้ขนาดนี้หรอก แต่อีแค่เดินหน้าถอยหลังแค่นั้นแหละเกียร์กระปุกเพราะว่าเกียร์กระปุกมันต้องเหยียบคลัตช์ด้วยใช่ไหมทุกคนเหยียบคลัตช์ค่อยๆปล่อยคลัตช์เหยียบคันเร่งเนี่ยไอเฉพาะจุดนี้จุดเดียวอ่ะ เหยียบคลัตช์ปล่อยคันเร่งไอเหยียบคลัตช์ปล่อยคลัตช์เหยียบคันเร่งเนี่ยเชื่อไหมกระตุกจนน้ำมันหมดอ่ะวันเนี้ย แต่นี่ก็โอเคถือว่ายังดีที่ นะ เอา <laughs> ดูมัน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  ตรงมาตรง ตรงตรงตรงมา ตรงมา อีกนิดนึง อีกนิดนึง เบรก
พ่อ มาแล้ว พ่อขึ้นรถ
ทำไงต่อจะหยุดรถอะ
พ่อขึ้นรถเถอะ
หยุดรถเข้าเกียร์อะไร
พี่
แล้ว
เบรกมือ อุ้ยไม่ไหลอ่ะ
มันไหลหนึ่งจังหวะ
โอเค
ถือว่ายังดีสำหรับมือใหม่
ขึ้นรถเถอะ <laughs> ขึ้นรถเถอะ please แล้ว
ถือว่ายังดีที่ยัง ขับได้ ถึงแม้ว่าตอนท้ายจะเหมือนแบบว่าเด็กได้กลับบ้านน่ะ เหมือนแบบโรงเรียนเลิกแล้วได้กลับบ้านวิ่งไปรอหน้าโรงเรียนน่ะ คือขับมาเร็วเกินเมื่อกี้ขับมารีบๆแต่เธอจะเหยียบทำไมอ่ะ
อ๋อ อ๋อ ทำไมไม่มีรถ
ไม่มีรถเหรอแล้วไอ้ที่ขับไปว่างๆไม่เห็นเหยียบเลยขับอย่างนั้นอะไรพอมาจะถึงตรงนี้มาเหยียบตรงนี้
ไม่ มันไม่มีเส้นไง ตรงเนี้ยคือก็พยายามแล้วอาจจะขับจะไม่เหยียบเส้นสีเหลืองๆนะนะครับ
นะ ลงมา
เฮ้ยจะสอบผ่านไหมเนาะ
สภาพนี้ยังหรอก
อาทิตย์หนึ่ง
ยังถ้ายังไม่กล้า ถ้ายังกลัวรถอยู่แบบนี้นะอาทิตย์หนึ่งก็ยังไม่ได้
อาทิตย์หนึ่งแหละ
แหม
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
ก่อนอื่นเลย พวงมาลัยอาถือให้หน่อย
กินน้ำก่อนนะ อ้าวทำไมมันดับไปแล้ววะ
ไม่ดับยังอยู่ มันยังถ่ายอยู่นะ
ปรับไว้ซะสุดเลย
นี่เดี๋ยวเบรกลง
ถอยหลัง
เนี่ยเวลาพี่หมุนน่ะ เห็นไหมพี่ใช้มือขึงอย่างนี้พี่ไม่ได้
ไม่ก็มันไม่ยังไม่ได้ถนัดไง
อย่างนี้ เข้าใจเข้าใจ ตอนใหม่ๆพี่ก็เป็นแบบนั้นแหละเข้าแบบนั้นแหละเหมือนกันหมดเลยนะ อันนี้ดูนะ ดูทางตรง นะ อันนี้เป็น JN
อือฮึ
ปึ๊บ ดูค่อยๆหมุนไป เนี่ย เมื่อกี้ภาพที่เห็นคือเธอมาอย่างนี้
ใช่เบี่ยงลงเลย
นี่
รู้
เนี่ยแล้วพอแบบคันเร่งไม่ตรงก็มาอย่างนี้พอไม่ได้ก็มาอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าเธอยังไม่ตรงเลยเนี่ยจับ
ไม่ได้ สายเป็นงู
ให้ตรงก็พอสักครู่นะ โอเค ค่อยๆแตะคันเร่งเบาๆ แตะคันเร่งเบาๆไม่ต้องเหยียบแรง
อืม
อันนี้อ่ะเธอดูข้างหน้านะ
อืม
ดูข้างหน้าไว้ ชูนี่แล้วก็ถ่ายอ่ะดูข้างหน้าไว้นะ
เห็นไหม
เนี่ยพี่เข้ามาถึงพี่จะค่อยๆเบรก พี่จะไม่เหยียบเบรกปึ๊บเลยไม่อ่ะถึงนี่ปั๊บอ่ะเห็นกองทรายใช่ไหม
อืม อืม
ชิด ปึ๊บชิดเลยหมุน แล้วก็ปล่อยแค่นี้เหมือนจะตกนะแต่มันไม่ตกเนี่ยเห็นไหม
อืม
แล้วก็ตรง
มันไม่ได้อ่ะ
อ่ะตรงนี้ที่เมื่อกี้ที่พี่ให้เธออยู่เห็นรอยน้ำใช่ไหม
อือฮึ
เนี่ย ตั้งตรงตรงปั๊บ ค่อยๆเติมคันเร่งทีละนิด แต่เธอ เน้นเหยียบ
เออ
เข้าไปอย่างนี้เลยแล้วพอจะจอดก็เบรกนึกจะเบรกก็เบรกปื๊ด แล้วเมื่อกี้บอกอ้าวขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
หัวทิ่ม
เบรกเบรกเบรก เนี่ยเธอเป็นอย่างนี้เลยเมื่อกี้ ที่พี่ยืนอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้ นะ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเอาไว้วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ EP ต่อไปอ่ะ จะสอนให้เขาอ่ะเดินหน้าให้ตรงแล้วถอยให้ตรง สอนดูกระจกดีกว่าวันนี้แค่ให้เขาแบบว่าชินกับการขับรถก่อนนะแต่ดูเหมือนมันก็ยังไม่ชินอยู่ดีนะ สอนคือสอนอะไรไปไม่ได้ดูนะแต่ไม่จำ นะไม่จำเลยเจอรถมาตกใจนะครับโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะฮะสวัสดีครับ